ลุงซานต้า หนูอยากได้รถใหม่สักคันหนึ่งแต่ไม่มีเงินดาวน์ลุงช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ต้องขอพรจากซานต้ามาหาแซนตี้เมื่อวานนี่ ปีใหม่แล้วค่ะ มีของขวัญให้คนที่คุณรักและยัง วันนี้ Honda JKH จัดโปรโมชั่นฉลองใกล้ปีใหม่ ปีนี้ถ้าเกิดคุณอยากได้รถ Honda ทุกรุ่น รับไปเลยโปรโมชั่นฟรีดาวน์ไม่ต้องมีคนค้ำหรือจะเลือกรับเป็นเงินช่วยดาวน์หนึ่งหมื่น บาท
หรือจะเลือกรับฟรี แอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น หรือทีวี แอล อี ดี
หรือจะเป็นใบขับขี่ฟรีรวมไปถึงค่ะ ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีถึง สาม ปีเต็มค่ะ ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ JKH Delivery ของเราก็ยังมีนะคะ ที่จะพร้อมส่งมอบรถรวมไปถึงทำสัญญาถึงบ้านคุณ ทั่วประเทศไทย จะสอบถามข้อมูลรถเพิ่มเติมได้ที่ JKH ทั้งสองสาขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ถนน สิบแปด เมตร หรือถนนเพชรเกษม สนใจติดต่อสอบถามโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์แปดหกสามสามสองศูนย์หกหกศูนย์
ศูนย์แปดหก สามสองศูนย์หก
Happy New Year ค่ะ